โอเคครับ เรียบร้อยถาดเด็กๆ สะอาดเอี่ยม
เอาใส่ถุงไว้ เรือก็ลืมแล้วมันห่อเบิด ห่อก็ลืม หลายรอบ ยังมากับมัน แต่มาจังบนนะเอาจบ
ฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแจ๋วหวานเจี๊ยบแล้วก็พี่ปรานบ้านๆอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิมเช่นเคยได้เนาะ
วันนี้ก็มาให้อาหารเด็กๆเหมือนเดิมนะครับตอนบ้านก็เพิ่งเล่นกีฬาเสร็จนะครับเล่นกีฬาเสร็จก็มาดูแลเด็กๆนะครับ
ครับ
ก็ได้เวลาอาหารนะครับยามเย็นๆ แล้วก็ วันนี้ก็
ไม่มีอะไรมากนะเนาะ
ได้หุงข้าวนะครับหุงข้าวแต่ว่าเราจะใช้เป็นอาหารกระป๋องนะครับอันนี้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้กินเนาะน้องแจ๋ว
ครับ ใช่ครับว่า
มีอาหารกระป๋องมั่งมีเครื่องในหมูมั่งประมาณนี้นะครับน้ำแกงจากโรงครัวมั่ง
ใช่
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับมีตลอดนะครับเด็กๆได้กินทุกมื้อ อยู่กับพวกเรา
ขนุน หอมไหมดมดู
ส่วนการดูแลรักษานะครับเด็กๆก็อาการดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะเพราะว่าเราได้ ซื้อยามาฉีดให้นะครับก็จะเป็น นะยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ยาบำรุงนะครับให้เด็กๆ2ตัวยานะครับในการดูแลรักษานะใครที่เห็น เด็กๆซึมๆนะครับเด็กๆซึมๆแล้วก็ผอมนะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ ประโยชน์ได้นะครับเพราะว่าเราก็ซื้อ2อย่างนะครับเป็นยา ฉีด ฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็ยาบำรุงนะครับ แก่รักษาเด็กๆที่มีอาการนะครับเป็นลำไส้อักเสบประมาณนี้นะครับผ่านบ้านก็โทรติดต่อกับคุณหมอนะครับแล้วก็ ให้คุณหมอจัดยาให้นะครับผ่านบ้านก็เอามาฉีดเรียบร้อยนะครับเด็กๆก็อาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาให้อาหารกับน้องแก้ว นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้อาหารกระป๋องนะ วันนี้คลุกข้าวนะครับ อย่างนี้ก็เด็กๆก็กินดีนะครับ
เปลี่ยนรสชาติเนาะไอ้เนาะวันนี้เนาะ
อาหาร เปลี่ยนรสชาติมั่งนะครับ
ครับ
กินแต่เครื่องในหมูนะครับ พอมาหมุนเวียนมาใช้อาหารกระป๋องมั่งนะครับเด็กๆนะครับ ก็ท่านใดอยากสนับสนุนนะครับในการดูแลเด็กๆก็ ผ่านช่องของแจ๋วก็ได้นะครับหรือว่าช่องของพานบ้านก็ได้นะครับในการดูแล เด็กๆได้กินนะครับไม่ได้ไปไหน นะไม่ว่าจะเป็นหัวอาหารอาหารกระป๋องข้าวสารก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีหม้อหุงข้าวอยู่แล้วเนาะน้องแจ๋วเนาะ
ครับไอ้
ใช้หม้อหุงข้าวนะครับหุงข้าวให้เด็กได้กิน ไม่ต้องห่วงนะครับกินทุกมื้อ ถ้าวันไหนเราติดภารกิจเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับก็จะมีเพื่อนๆเราดูแลแทนนะครับเพราะว่าหม้อข้าวอะไรก็มีอยู่แล้ว
ลุงพรได้นะ
ลุงพรก็อยู่นะครับถ้าลุงพรเข้าครัวก็ได้กินทุกมื้อเหมือนกันนะครับเพราะลุงพรเอาข้าวมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ ถ้าลุงพรเข้าครัวนี่เด็กๆสบายเลยนายเนาะ
นะ สบายเลย
ครับ
แต่ส่วนมากเย็นๆนะครับเราจะถึงจะมีเวลาเพราะว่าเราต้องปฏิบัติภารกิจนะทั้งเข้าเวรเข้ายาม ทั้งปฏิบัติงานข้างนอกนะครับเดินป่าเดินเขาด้วยก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับถ้าวันไหนที่ว่างถึงจะได้ทำคลิปนะครับบางทีเราให้ แต่เราก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ถ้าว่างจริงๆนะครับถึงจะได้ทำคลิปนะน้องแจ๋วเนาะ
ครับ
ต้องหาโอกาสจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกวัน
แต่ปกติแล้วเราอยู่ในฐานเราก็ให้น้องๆทุกวันนะครับไอ้เนาะ
ครับ
เพีย
บางทีกลางค่ำกลางคืน
งแค่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาได้ ถ่ายคลิปครับ
แต่ให้ทุกวันนั่นแหละครับเพราะเด็กๆแต่ส่วนมากตอนเช้าเราจะให้เป็น หัวอาหารนะครับใส่กระมังไว้เด็กๆได้กินนะแต่ว่าตอนเย็นนี่จะให้เป็นข้าวนะครับ สองมื้อนะ เช้าหัวอาหารเย็นนี้เป็น ข้าวนะครับ ก็เด็กๆกินดีนะครับกิน โอเคนะครับวันนี้ก็คลุกไม่เยอะนะครับประมาณ5กระป๋องเนาะน้องแก้วเนาะ
ครับไอ้เพราะเรา
ให้เด็กๆเก็บไว้
ต้อง เก็บไว้ให้น้องๆได้กิน ยาวๆกินทุกวันนะครับ
เผื่อเราไปป่านะครับเผื่อเราไปป่าเราไม่มีเวลานะครับเราจะได้ฝากเพื่อนๆเราไว้นะครับคนที่อยู่ได้ดูแล
ครับ
ช่วยเรานะครับก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับทั้งเข้าป่ามั่งทั้ง ลาดตระเวนหลายๆที่นะครับเราก็บางทีไม่ว่าง ไม่มีโอกาสได้อยู่ก็ให้เพื่อนๆเราให้แทนนะครับโอเคเอาน้องแก้วเนาะ
ครับไอ้
เดี๋ยวให้กันเลย นะครับเสร็จเรียบร้อยดูก็จะประมาณนี้นะครับนี่เราคลุกหัวอาหารนะครับเด็กๆกินดีนะใส่อาหารกระป๋องวันนี้นะครับหุงข้าวแล้วก็อาหารกระป๋องมาคลุกนะครับ มาน้องแก้วทีนี้ไปตั้งวางเลย
จัดการเลยได้เนาะ
เดี๋ยวตักให้
เด็กๆก็ หิว มากแล้วครับ
เด็กก็หิวแล้วนอนรอแล้ว
มานอนคอยแล้วครับ
จะค่ำแล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมีภารกิจอีกนะครับ มา
มาเร็ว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 มา มาเร็ว มาเร็วมาเด็กๆมา
มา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  เร็วเร็วเร็ว ครับอันนี้หัวอาหารผสมข้าวนะครับ ไม่ต้อง ยากนะครับถ้ามีน้ำแกงเราก็ให้น้ำแกงนะครับแต่วันนี้ โรงครัวทำเป็นแกงนะครับบางทีก็ อาจจะไม่พอให้เด็กๆนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็พอแล้วนะครับเด็กๆได้กิน เนาะน้องแก้วเนาะก็ยังอยู่ครบอยู่ขนาดเราดูแลรักษาด้วยนะครับหลังจากที่ให้ยาไปแล้วนะ
ครับไอ้
พอเด็กๆก็สมบูรณ์นะครับแข็งแรงดี ดูนี่จะข้ามแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีบหน่อยไปน้องแก้ว
รีบก่อนได้เนาะครับ
โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับผม
ใช้บางนั้นออกมาบ่น่ะ
บอ เห็นเลย
ไอ้แกมาเป็น
มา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 
ทำให้เป็นคู่ตัวนู้นละนะเป็นยัง นี่เก็บมาเห็นแต่แรกเลยนี่เก็บมา
นี่ ตัวที่ไม่สบายกว่าเพื่อนดูกินข้าว
น้องสีนวลน้อยเนาะ
สีนวลกินข้าวได้แล้ววันนี้
ครับ สีนวล กินนะหนูกินเยอะ
เปลี่ยนอาหารมั่งนะครับ ให้เด็กได้กิน อาหารกระป๋องแล้วก็กินเครื่องในหมูด้วยนะครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน นะกินให้อิ่มกินให้อิ่ม ไปกันต่อ
ๆครับไอ้ครับ <laughs>
ข้าม
ลูซี่ ลูซี่
เด็กๆรอแล้ว
<laughs>
ทำหน่อย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา ไปเร็ว ไปไปไป มาเร็วมาเร็ว
ฝั่งนี้ไม่เป็นไรเนาะแข็งแรงนะฝั่งนี้เนาะ
ลูซี่ แข็งแรงครับ
เพราะว่ามันไม่ได้สบายสิ
ไม่ป่วยเลยครับ
แข็งแรงนะครับมีที่ เราถามอยู่นะครับ
แดงมาเร็ว กินเลยกินเลย ดูสิแบ่งเพื่อนกินด้วย แดงไปกินนั่นเร็วไป ดูสิแซ่บบ่แซ่บบ่ กินให้หมดนะ
โอเคนะครับเด็กๆกินดีเนาะเดี๋ยวเนาะ
กินดีครับไอ้
เด็กๆชุดนี้แข็งแรงนะครับไม่ติดเชื้อเพราะว่าอยู่ไกลกันนะครับ
ไม่ได้คลุกคลีกันหน่อยเนาะ
ไม่ได้คลุกคลีกัน
ครับ
นะ แต่กินอาหารแล้วเวลาให้อาหารเราก็มาให้ด้วยนะครับกินฝั่งโน้น ไปใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ชุดนี้ไม่ค่อยได้จับนะครับเราไม่ได้จับ นะเป็นชุด
เราไม่ค่อยได้เล่นด้วยเขาเลย
เราไม่ค่อยได้เล่นด้วย
ไม่คุ้นกับเราได้เนาะ
เป็นชุดของป้าหมวย
ครับ
นะครับอันนี้ของป้าหมวยป้าหมวยจะเลี้ยงอาหารตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะครับบางทีก็ ให้กิน2มื้อเลยนี่ก็มีโอกาสเรามาเสริมเฉยๆนะครับถือว่าเรามาเสริมเป็นของป้าหมวยนะครับป้าหมวยที่อยู่โรงฉันนะครับป้าหมวยก็ดูแลเด็กๆตลอดนะครับโอเคนี่ได้กินนะครับไปเพราะว่าเขากลัวเรา กินอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> ตัวเล็ก
ไปกันต่อ
กินเลยเดี๋ยวพี่ไปแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วได้เนาะ
การหา
<laughs> บรรยากาศยามเย็นครับตะวัน ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ
ตะวันไกลจะรันลับฟ้า หมูนกกาต่างทลาบินจร เด้อ ทีเด็ด
ที่เด็ดครับที่เด็ดนักร้อง
นักร้องเสียงทองนะครับ
<laughs> นักร้องจำเป็นไว้
หมูนกกาต่างทลาบินจร บินเป็นคู่ต่างกลับสู่หาคอนอาทิตย์จรจวนจะรับราได้เด็ดเด็ดครับ
ไปเร็วไปเร็วเด็กๆมา
น้ำคือดำๆแห้ง บ้าบอ
ฮะ
เนาะ
เป็นอย่างนั้น โชคมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
มากินด้วยกันนี่แหละ
มา
จะโชว์กับแม่อันนี้
มา โชคอ้วนไป ไปกินเร็วไปกินข้าวเร็ว
มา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 
มาเร็วชงมา กินกับแม่อ้วนนี่แหละ
แต่โชคมาติดสัตว์นะครับติดสัตว์ไม่อ้วนอยู่นี่กินด้วยกัน ติดสัตว์ไม่ไปเลยไม่ไปโน่นเลย
ไม่กลับบ้านเลยนายนะ ไปกินข้าวไป
มามา
เมียวเมียวไปเร็วเมียว
มามาลงมาลงมา
น้องแมวก็ได้กินด้วยครับ
เอา โอเคอันนี้ เจ้าบุญทิ้งนะครับอันนี้เจ้าโชคกับแม่แดงติดสัตว์อยู่นี่เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ทำหมันนะครับปล่อยไว้ให้เขาสืบพันธุ์เนาะน้องแจ๋วเนาะ
ใช่ครับไอ้
จะได้ถ้าทำหมดเดี๋ยวก็ ไม่มีสืบพันธุ์นะครับเดี๋ยวไม่มีเด็กๆอีกต่อไปก็เลยต้องเอาไว้หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเพื่อให้ ได้อยู่นะครับแล้วก็มีการสืบพันธุ์เลี้ยงดูได้คลอดลูก นะให้เราดูแลต่อไปนะครับ ต้องมีบ้างนะครับแต่ถ้าทำหมันหมดก็ไม่เหลือเลยนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้ลูกแล้วอันนี้ เขาก็ฉีดยาไว้แล้วแต่อันนี้เราไม่ได้ฉีดนะครับมีตัวเดียวลูกเขาจะตัวใหญ่ตัวโตนะครับ
ลูกเขาสวยนายเนาะ
ลูกเขาสวยดี
พันธุ์เขาสวยอะครับ
พันธุ์เขาสวยนะ ก็หมูปังเอากลับบ้านไปที่บ้านตัวหนึ่งนะครับเจ้า ทัศนัยเนาะ
มาริโอครับไอ้
อ๋อมาริโอใช่ไหม
ครับ
หมูปังเอากลับบ้านไปตัวหนึ่งนะครับเป็นเจ้ามาริโอนะไปเลี้ยงที่บ้าน
ใช่ครับ คอก
ก็ลูกแม่แดง
คอกล่าสุดเลยครับ
คอกล่าสุด นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นสืบพันธุ์ได้ดีนะครับลูกตัวใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไปโอเคเดี๋ยวไปกันต่อค่ำแล้วค่ำแล้ว
ไปแล้วนะโชคพี่ไปแล้ว
โชคกินข้าวอยู่นี่นี่ไม่ถ้าเขาติดสัตว์ไม่กินข้าวเลย
ค่ำแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ ต้อง ให้แบบเร่งด่วนแล้วครับต้องรีบหน่อยเนาะ เพราะเราก็ต้อง ไปปฏิบัติภารกิจ ยามค่ำคืนต่อ อีกครับ ลงมานี่ ลงมา
ลงลง บกล้าไม่กินแล้ว
<laughs> ช่วงนี้เด็กๆติดสัตว์น้องก็กัดกันใหญ่เลยนะเนาะ เป็นฤดู ผสมพันธุ์ครับช่วงนี้
ไปไม่เห็นหรอก
ไปต่อได้นะครับเดี๋ยวเขาก็มากินเองนะครับ
ตักอีก ให้เราจะนะ
<laughs> ไอ้ นินจัง
มึงจ้ะ
ไปเร็ว ไป หิวแล้ว วิ่งมารอแล้วไป รจนา รจนา อุ้ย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 
ให้กระปุกมัน
หิวเข่าหิวเข่านั่นนั่นนั่นข้างทอครับไอ้
เออ
ข้างทอครับ
ตัก
โอเค
เอารจนา
ไปแล้ว กินข้าวแล้ว
นี่รจนามาอยู่ที่ป้อมเลยนะครับ
รจนาครับแม่รจนา
ไม่ไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นเยอะเกิน กิน กินดีอยู่นะครับ อันนี้คลุกอาหารกระป๋องนะ
หนูผีก็ มายืนรอแล้วครับ ดึกนิดหน่อย มานี่มา
ไป
เจ้ากระสอบน้อยครับ
มารอไป
<laughs> มารอแล้วหิวไป
มา
ไปหนูผีไป ไป จนสลัดมา
พี่มา
มาเลยมาเลยมาเลยมา กินข้าวแล้วมา มาเร็ว กินข้าว
ไหนหนูผี
หนูผี ใส่ตั้งไว้เลยก็ได้ครับไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเขามากินนะ
เด็กๆมากินเองครับ บุญจังเหมาเลยบุญจัง มากินข้าวเร็วกินเลย
โอ้เหลือเยอะเว้ยวันนี้
เหลือเยอะไป
เดี๋ยวไปให้ไปฝั่งนู้น อันนี้เราให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งไว้ช่วงนี้ติดสัตว์ไม่ค่อยมาเลย เรียกไม่มาเลย ติดผู้หญิงนะครับ เด็กเจ้ากระสอบมากินแล้ว เจ้ามุนจังมาแป๊บเดียวก็ไปแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรได้นะเดี๋ยวเขามากินเองครับ
เดี๋ยวเขามากินตักไว้นะครับ
ดูนิดหน่อย กินให้หมดนะ
ไป
ไปครับไอ้เดี๋ยว ไปต่อได้เนาะ เด็กๆทางที่ผ่านบ้านๆก็ กินอิ่มแล้วครับนอนกันเต็มแล้วครับ นักน้อย
ไม่
หิว
เวลาทำเมนูใต้
เดี๋ยวจะกินที่ไว้ให้
เทไว้เนาะเดี๋ยวเขามากินเองได้เนาะ ขนุนวิ่งลงมาจากข้างบนเลย เทตั้งไว้ครับเดี๋ยวน้องๆก็ กินกันทั้งคืนนะครับ โอเคง่าย
ไป
หมดหม้อเลยครับ
น้ำมันพายย้อยเลยนะครับ
<laughs>
กว่าจะเสร็จ ค่ำ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆได้นะ ครับสำหรับวันนี้ก็
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จไปที่เรียบร้อยได้เนาะ
จนค่ำนะครับ
ครับเลยครับมืดค่ำเลยครับ
เดี๋ยวก็ ไปอาบน้ำนะครับแต่งตัวเดี๋ยวปฏิบัติภารกิจต่อนะครับเดี๋ยวเรามีก็เข้าเวรเข้ายามเนาะ
ครับไอ้
กว่าจะเสร็จนะครับกว่าจะคลุกข้าวหุงข้าวคลุกข้าวนะครับมันต้องใช้เวลานานนะในการดูแลเด็กๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับส่วนมากนี้ไม่ค่อยมีใครอยากทำนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานหุงข้าวด้วยแล้วก็บางทีเราต้มเครื่องในหมูเครื่องในไก่เนาะมันต้องใช้เวลานานอย่างนี้นะครับต้องมีเวลาจริงๆนะครับแล้วก็มาให้นี่คนเดียวให้ไม่ได้นะครับคนเดียวนี้จะให้อาหารไม่ได้นะเพราะว่าต้องหิ้วต้องตักเดี๋ยวต้องมีคนถ่ายอีกนะครับประมาณนี้ก็เลยบางทีเราก็ให้ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ขออภัย
ครับ ใช่ครับไอ้
พี่ๆด้วยนะครับ แต่บางทีเราก็ได้ให้ทุกวันนะครับ ข้าวนี้เราให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ เด็กๆไม่ต้องห่วงเราดูแลนะครับ ทั้งดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารแล้วก็นะครับยารักษาโรคด้วยดูแลนะครับ เด็กๆ ตัวไหนที่เจ็บไข้ไม่สบายเราก็ดูแลนะครับ ก็ นะวันนี้ก็จนค่ำเนาะน้องแจ๋วเนาะ
ครับอ้ายครับ
กว่าจะเสร็จก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าค่ำหน่อย เพราะเราก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มีภารกิจเข้าเวรเข้ายามนะครับกลางค่ำกลางคืนดึกๆนะครับดึกๆเดี๋ยวเราก็เข้าเวรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหัวค่ำเราก็จะมีเวลาหน่อยเนาะ
ครับอ้าย
เราก็จะมีเวลาว่างนะครับ ก็โอเค วันนี้เย็นแล้วนะเอาน้องแจ๋วหน่อย
ครับ เดี๋ยว แจ๋วกับพี่พานบ้านๆก็ต้อง ขอตัวไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วได้เนาะ
ครับ
แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>